สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับเครื่องเสียงมือสองนะครับ ตัวนี้จะเป็น Royal นะครับ Royal L1200 นะครับ ก็มาด้วยสภาพดีอยู่นะครับ ก็จะมีริ้วรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเครื่องเก่านะ ที่ฝาก็จะมีแบบมีสนิมบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับ ใช้งานได้ปกติดี พวกคาปาก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เครื่องนี้ ด้านหลังก็มีตามนี้เลยนะครับ มีแจ็คโฟนนะ มี XLR แล้วก็ที่ต่อสายแบบหมุน มี Speakon อยู่ด้านล่างนะครับ Speakon ต่อสายลำโพงอยู่ด้านล่าง ก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับ แผงวงจรเดิม เปลี่ยน capacitor มาแล้วนะครับ ทั้ง 4 ตัว ตัวนี้ถ้าเอาไปขับเบส 15 นิ้วนะครับ 15 นิ้ว 4 ดอกสบายๆเลยนะครับ หรือถ้าเอาไปขับ 18 นิ้ว 2 ดอกกำลังแจ่มนะครับค่าดอก หรือถ้าขับเบส 18 4 ดอกนะครับ ก็มันเปิดได้นะ เปิดไหวนะครับ แค่มันไม่ได้ดังมากนั่นเอง ตัวนี้ราคา 5,900 บาทนะครับ 5,900 รวมส่งนะ L1200 5,900 บาทรวมส่งนะครับ ใครสนใจก็ทักกันมาได้นะฮะที่แฟนเพจเครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ หรือแฟนเพจ Chonlatee sound ก็ได้นะครับ ทั้งสองเพจเลย ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับ ก็จะมีพวกริ้วรอยนะครับริ้วรอยการใช้งานบ้างนะครับ สีถลอกบ้างนะครับ มีสนิมนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามอายุมันนะครับ โอเค ก็ตามนี้ลองเสียงกันหน่อย ครับก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะวอลลุ่มใช้ได้อยู่ ไม่มีคอกแคกก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ไม่มีปัญหา ใครสนใจก็ทักกันมาครับที่แฟนเพจเครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ หรือแฟนเพจ Chonlatee sound ก็ได้นะครับ ตามชื่อ YouTube เลยนะครับ